ไอไม่รู้ว่าไอเก่งอะไรอะไอไม่ได้มีความฝันเหมือนคนอื่นเขาอะแล้วพอมันต้องเลือกขึ้นมามันก็เหมือนถูกบังคับให้ต้องมีความฝัน
ตื่นได้แล้ว
เนี่ยไอพี่อยู่พี่ชายข้างบ้านที่แกล้งผมมาตั้งแต่เด็กยันโตเลย เราสองคนไม่มีทางญาติดีกันได้
พี่ยู
อ่า เป็นอันเนี้ย
เนี่ย
ไอไอไอเดี๋ยวก่อน
แต่ก็ไม่รู้ทำไมช่วงนี้ไอพี่ยูถึงโผล่มาอยู่ในฝันของผมบ่อยๆ
ไอเฮ้ย ไอ
พี่ยู
มึงว่าจะเป็นไปได้ไหมวะกับการที่เราฝันเห็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งแล้วมันเกิดขึ้นจริงในชีวิตอะ
มันก็อาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญปะ แต่พอถึงเหตุการณ์นั้นพี่ยูก็เจ็บใช่ปะ
อืม
หรือว่ามึงต้องหลับให้นานขึ้นเพื่อที่มึงจะได้เห็นรายละเอียดในฝันของมึงเพิ่มขึ้นอาจจะมีเวลาหาเบาะแส เพื่อช่วยพี่ยูก็ได้นะเว้ย
ไอ
ฝันร้ายมากเลยเหรอ กอดพี่ซะแน่นเลย
ใครกอด
แกงรู้ไหม เดี๋ยวนี้ไม่หลบตาพี่แล้วเหรอ
หลบอะไรใครหลบ
แต่ก็แปลกเนาะครั้งที่แล้วมึงก็ฝันถึงพี่ยูครั้งนี้มึงก็ฝันถึงพี่ยูหรือว่า
อะไร ไม่เว้ยไปดูต้นไม้กัน
อ้าปากเลยเดี๋ยวไอ
แปรงฟันให้
หยุดเดี๋ยวพี่แป้งให้
โอเคไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆ
พี่ยูนี่ดูอบอุ่นจังเนาะ
ไงพี่ชมพี่ยูอยู่ได้อะมึงชอบเป็นคนแบบโยได้ไงวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะสวัสดีครับ ผมไรเดอร์โยนะครับ นี่พี่วานรุ่นพี่ที่ชมรมตีแบดกูอะ
เราเจอกันอีกแล้วนะครับ
ไอพี่ขอโทษ
พี่รู้ว่าพี่แกล้งไอมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ พี่ไม่ขอให้ไอยกโทษให้หรอกนะ แต่ว่าพี่จะพยายามปรับปรุงตัว
ไอรู้นะว่าพี่ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอะโตแล้วนะ เลิกแกล้งน้องได้แล้ว
แล้ว หายไม่ชอบพี่บ้างยัง
ให้ทุกค่ำคืนจะมีแค่ฉันในฝันของเธอ คนที่ฉันเจอก็มีแค่เธอในฝันเหมือนกัน เข้ามา say hi ให้เราได้เห็นหน้ากันทุกวัน คงจะดีเธอว่าไหม
เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยพี่จะอยู่กับไอทั้งคืนเลยนะ